อ่ะเริ่มค่ะเริ่ม
ครับก็เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของต้นเองแต่ว่าเป็นเรื่องของเพื่อนในกลุ่ม
อือหือ
อยากจะเอามาเล่าให้ฟังว่าตรงกับเนื้อเพลงนี้ก็
ค่ะ
เพื่อนต้นเป็นคนสวยครับแล้วก็แบบ หน้าตาดีแบบมีครบทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
แฟนมัน
อืม
อืม
ไม่ใช่คนหล่อเลยแต่ว่ารวยมาก
อืม อืม
อืม
แล้วก็เจ้าชู้มาก
อืมมันมักจะมาคู่กัน
ตอนแรกมันไม่รู้ว่าแฟนมันเจ้าชู้ขนาดไหนแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง มันโทรไปหาแฟนแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งรับ
อืม
อืม
แล้วมันก็
อืม
แล้วมันก็ร้องไห้ใส่โทรศัพท์เลยแล้วผู้หญิงก็แล้วผู้หญิงมันก็ตอบมาว่าอย่าสำออยได้ปะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็แบบพูดอะไรไม่ออกกันแล้วก็วางสายไปเลยแล้วก็เหมือนแบบจะขู่เลิกกับแฟนมันอะไรเงี้ยแล้วแฟนมันก็บอกว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยมันไม่มีอะไรอะไรอย่างงี้แบบ หลังจากนั้นมามันเริ่มรู้แล้วว่าแฟนมันเจ้าชู้อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็รักแฟนมันมาก
อ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วก็มันบอกว่าคือต้นก็เคยถามว่าเฮ้ยทนทำไมวะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า
อ่า
ก็รักเขาอะรักแล้วมันแบบแล้วมันมั่นใจมากเลยว่า
อืม
มันมั่นใจว่ายังไงมันต้องเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับถึงถึงแม้เขาจะมีแบบเยอะแค่ไหน
อืม เป็นอารมณ์โยนชีวิตจริงหรือไงเขาจังเลย
มันบอกว่าแบบ มันบอกว่ามันเชื่อ มันบอกว่ามันเชื่อว่ามันอ่ะจะเป็นคนสุดท้ายถึงแม้ว่าแบบแฟนมันจะมีเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
แล้วเหมือนมันก็บอกว่า แล้วมันก็ค่อยไปไฟล์เอาไปเรื่อยๆว่าว่ามีแบบอีกเยอะมากอะไรเงี้ย
เยอะมากอืม
ทั้งในเฟซมีเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็บอกว่าก็เกือบจะเลิกอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ถามว่าทำไมไม่เลิกมันบอกว่าอ๋อชินแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาหา
อื
อ่า
ม
แค่นี้ก่อน
แต่มันก็ทนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
สั้นมากนะยังไม่ถึงสองนาทีเลย
โดน ครูโดน นี่นี่
ตรงไหน
ข้างหลังเนี่ยคันเกาด้วย
อื
เออ thank you
ม
โอเค อย่าอย่าพึ่งนะต้นถ้าไม่ถ้าครูยังเดาไม่ได้เดี๋ยวต้นต้องสอนนะ
ได้ครับ
คงเธอ อะไรเงี้ย
นี่ป่ะ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ เจ็บไปเจ็บมา หมดกำลังจะเสียเนื้อเพลงครูไปไหนที่อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่เพลงนี้เพลงนี้มันเพลงนี้มันยอมแล้วอันนี้มันยังไม่ยอม
ก็ยอมแล้วก็ชินไปแล้วชินไปแล้วใช่ปะ
เหรอ
อืม
อ่ะลองดูก็ได้
เจ็บไปเจ็บมาพี่เจเจ็บตะเร
ใช่
ไม่ขอโทษค่ะ
แล้วเราเรารู้เรื่อง
แกหูแกหูแทบแตก เรารู้เรื่องว่า
พี่เจจังเลย
ใช่สิ เมื่อกี้จะเรารู้เรื่องว่า
เดี๋ยวก่อนถามต้นก่อน
ครับ
รู้สึกยังไง กับเมื่อกี้นี้ที่เราเล่าเรื่องของเพื่อนเรา
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเพื่อนนะครับแบบ
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเพื่อนว่า
คือบอกมาหลายครั้งแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่เลิกอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า
เออ
ก็รักเขาอะแกอะไรเงี้ยมันก็บอกว่า
อ่า
เหมือนมันก็พูดเหมือนแบบ จะมีเขาจะมีใครแต่สุดท้ายเขาต้องกลับมาหา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณเนี้ยครับ
อ่า แล้วรู้สึกเพื่อนบางทีแบบเพื่อนเรามันโง่ว่ะ
รู้สึก
รู้สึกใช่ป่ะเออทนได้แบบแต่แต่พอที่จะเข้าใจเวลาเพื่อนบอกว่าเพราะรัก เออ
เหมือนบางทีเหมือนแบบเราไม่เจอเองเงี้ยเราอาจจะคิดว่ามันโง่แต่พอแบบถ้าเกิดเราเจอเองเราอาจจะแบบ
อ่า อ่า
เออเราก็อาจจะ
บางทีคนเราเมื่อมันรักไปแล้วเนาะเออ
เลือกเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวหาวิธีที่จะเอาความรู้สึกพวกนั้นอะเข้ามาในเพลงนะโอเคค่ะต่อค่ะ <laughs> นะคะเข้าใจว่า เฮ้ย อะไร